สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์คนเกิดราศีกันย์ลัคนากันย์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ดีมาที่ believer369 ตรงนี้ครับ add ไลน์ดีมาถามค่าครูได้จะมีโปรโมชั่น ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 25 นะครับ10 วันนี้ก็ add ไลน์ดีมาถามค่าครูได้จะได้ราคาพิเศษจะเป็นรอบสุดท้ายของเดือนนี้ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดด้านกรรมของในด้านดีในดวงชะตาของเรานะครับ ซึ่งจะเป็น EP สุดท้ายหรือ EP ที่ 3 นั่นเองนะครับ เรามาดูกันครับจุดกำเนิดราศีกันย์อยู่ที่ตรงนี้ลัคนากันย์ ทีนี้เราจะพยากรณ์เรื่องของสุภกรรมลาภะเนาะคือราศี3ราศีสุดท้ายเพราะวินาศพูดไปแล้วตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับที่เรามาดูสุภะสุภะแปลว่าอะไรครับ เคยได้ยินคำว่าสุภมงคลไหม สุภะ มงคลแปลว่าความดีงามนะครับ เหมือนกับเสื้อมงคล หินมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือความดีงามนะครับ สุภะก็แปลว่าคือความหมายของมันนะคือความดีงามนะครับสุภะก็จึงหมายถึงความดีงามเหมือนกัน พอมันรวมกันหมายถึงโคตรดีอะภาษาบ้านๆนะครับ หมายถึงโคตรดี คือถ้าภาษาวัยรุ่นก็ดีเวอร์นะครับ นะครับ ประมาณนี้ ก็นั่นแหละเป็นแนวนี้ ทีนี้สุภาพมันหมายถึงอนาคตด้วย มันหมายถึงชาติหน้าก็ได้ด้วยนะครับคืออย่างนี้ สุภาพมันหมายถึงผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ถามว่าทำไมเป็นผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ล่ะ มันมาก่อนกัมมะเห็นหรือยังทำไมสุภาแล้วค่อยกัมมะไม่ใช่กัมมะแล้วค่อยสุภา ผมยังแปลกเลยตอนแรกแต่ผมไปเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นโหราศาสตร์อินเดีย เขาบอกว่า เราอ่ะคือไม่ใช่เรียนต้องขออภัยอบรม คือไม่ใช่อบรม ศึกษานะครับ เรียกว่าศึกษาแล้วกัน ผมไปศึกษากับอาจารย์อินเดียท่านหนึ่งมา ไม่ใช่อินเดียหมายถึงว่าเป็นอาจารย์คนไทยแต่สอนโหราศาสตร์อินเดียหรือคัมภีร์พระเวทนะครับ คัมภีร์พระเวทคือโหราศาสตร์อินเดียนะครับ เป็นคัมภีร์หนึ่งที่หมายถึงว่า คัมภีร์ปรัชญาปรมิตาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็คัมภีร์ของ อาถรรพ์พระเวทอะไรเงี้ยคือเป็นการสรรเสริญพระเจ้าอะไรพวกนี้ครับ มันพระเจ้าหมายว่าตรีกรก็คือพระวิษณุพระนารายณ์พระ พรหมนะครับ ก็เนี่ยสุภาจึงหมายถึงว่าอาจารย์บอกว่า มันหมายถึงคนเขาเรียกว่าเราจะต้องมีบุญกุศลก่อน เราถึงสามารถเกิดมาเป็นหมายถึงว่ามีกรรมได้ คือหมายความว่าถ้าเผื่อเราเกิดมาชาติเนี้ยเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมเราก็สามารถก่อกรรมได้ กรรมนี้ไม่ได้แยกว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วนะครับ แต่หมายความว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือถ้าเราทำกรรมไม่ดีไว้ชาติหน้าเกิดมาก็เป็นน้องหมาน้องแมวครับ หรือไม่ก็เป็นเปรตเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ความผิดของแต่ละคนถูกปะครับนะครับ มันก็เป็นแนวนี้ดังนั้นเนี่ยสุภาจึงมาก่อนกรรมะดังนั้นเนี่ยผมจะมาแปลให้ฟังว่าสุภาหมายถึงฝนเริ่มตกแล้ว สุภาหมายถึงว่าผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์หมายถึงลูกค้าครับ ลูกค้าจะซื้อเราเราถึงสามารถมีงานทำได้ถูกปะครับ เหมือนผมเนี่ยเอาง่ายๆเลย ผมยกตัวอย่างตัวเองนี่แหละ ถ้าไม่มีลูกค้าไม่มีคนมาดูไม่มีคนมาดูดวงส่วนตัวแล้วผมจะอยู่ได้ไหมครับไม่แล้วผมจะทำทำไมทำฟรีผมไม่มีตังค์นะครับผมไม่ได้แบบรวยแล้วอย่างเงี้ยถ้ารวยแล้วผมให้ได้ฟรีเลยแต่ว่าอาจจะมีเก็บบ้างนะครับอย่าง9บาทได้99บาทแล้วแต่คนเนาะแต่หมายความว่าคือให้ฟรีไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีกรรมครับ ตรงนี้มันเป็นกรรมเขาเรียกกรรมนะแต่ตามจริงอะไม่ใช่แต่ผมจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราอะ ทำไปกับอย่างเช่นบางทีเราปรึกษาบางทีเราอาจจะแบบล่วงเกินไปอะไรไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับหรือบางทีถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือกรรมที่เราไปบอกคุณให้คุณหลบเลี่ยงก็คือเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละนั้นเนี่ยเขาจะมาเล่นงานเราอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกผมคิดว่า คือเราก็ทำบุญประจำนะครับไปทำบุญให้ ประจำ ว่าจะไปออกไปข้างนอกอยู่พอดีฝนตกเลยไม่รู้จะได้ไปไหมเนี่ยโอเคทีนี้ หมายถึงว่าจบคลิปเนี้ยแล้วผมว่าจะออกไปข้างนอกพอดีไปซื้อของกินกลางวันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อ สุภาพจะหมายถึงผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอย่างเช่นบางทีอ่ะแบบเราทำธุรกิจหนึ่งพ่อแม่จะต้องออกเงินให้เราก่อนถูกไหมครับออกแบบว่าบางทีอาจจะเช่าที่ให้นะครับแล้วเราก็ไปหรือไม่ก็แบบให้ซื้อของอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเอาจากกงสีไปก่อนนะครับพอได้กำไรค่อยว่ากันอย่างเงี้ยก็หมายถึงผู้อุปถัมภ์ได้เหมือนกันโอ้แรงมาก โอเคเบาลงนะคือ อย่างนี้ครับการมีผู้ช่วยเหลือจึงทำให้เกิดงานถูกไหมครับถ้าไม่มีงานถ้าไม่มีผู้ช่วยเหลือก็ไม่มีงานนะครับมันเป็นดาวศุกร์ด้วยแปลว่าเมตตาแสดงว่าผู้ใหญ่ในดวงของคนราศีกันและลัคนากันมักจะชอบเมตตานะครับเมตตาเราอะไรประมาณนี้เมตตาเรื่องเงินนะเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนเดียวกัน เราจะเมตตาอย่างอื่นก็ได้แต่หมายถึงว่าส่วนมากชอบเมตตาเรื่องเงินนะครับก็คือให้เงินไปก่อนนะครับแล้วค่อยพอได้กำไรเข้ามาคืนอย่างเงี้ยต่อไปกัมมะเป็นดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับตนุผมพูดไปหลายครั้งแล้วเนาะหมายความว่าตนุกัมมะเนี่ยหมายถึงการทุ่มเทเรื่องการงานเอาจริงเอาจังกับการงานหรือภาษาบ้านๆเรียกว่าบ้างานซึ่งบางคนผมบอกว่าบ้างานเขาแบบว่าอาจารย์น่าจะพูดคำสลวยหน่อยคือแบบ เอาจริงเอาจังกับการงานตามจริงมันได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ ก็แล้วแต่เขาจะพูดอะไรเนาะก็ถือว่ามันเป็นคำหมายเดียวกันแล้วกันตนุกัมมะหมายถึงตัวเราต้องไป มีส่วนร่วมกับการงานต้องเอาจริงเอาจังกับการงานต้อง เขาเรียกว่า มีงานที่หมายถึงว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถของเรามาถึงเรียนอะไรมาทำอันนั้นนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับอย่างผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานที่เป็นที่จบมาเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่คนนะแต่บางคนก็ทำงานที่จบมาก็มีไม่ทำงานที่จบมาก็มีนะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อ เริ่มแรงอีกแล้ว กัมมะเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับเราเป็นดาวพุธหมายถึงการสื่อสารการพูดการเจรจาถูกไหมครับการเข้าสังคมยิ่งคนเยอะมากก็ยิ่งดีแต่คนราศี กันก็มักจะมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่เล็กๆนะครับดังนั้นอย่าเป็นคนปฏิสัมพันธ์เก่งก็จริงแต่ก็ยังเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวอยู่บ้างนะครับผมไม่สามารถ stop ได้เนาะเรื่องของฝนเนี่ยเพราะว่าถ้าผม stop ไปปุ๊บบางทีมันจะแบบเด้งอัตโนมัติแบบ หยุดเลยอ่ะดังนั้นผมจะทำเป็น2คลิปคือมันลำบากอ่ะดังนั้นผมก็เลยขออภัยนะที่นี้ด้วยว่ามันอาจจะแข่งเสียงฝนนิดนึงเนาะแต่ว่าผมไม่มีเวลาแล้วด้วยเนาะคือหมายถึงว่าต้องออกไปข้างนอกไปทานข้าวกลางวันนะครับ พอดีต้องไปกับพี่ชายอะไรเงี้ยเพราะนัดกันแล้วไงว่าเวลานี้เวลานี้ไงครับต่อไปนะครับเป็นลาภะนะครับสุดท้ายละก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นลาภะหมายถึงคนราศีกันมักจะมีโชคมีลาภอยู่เสมอเลยครับแต่วงเล็บลาภนั้นจะมาเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ลาภใหญ่ นะครับจันทร์เนี่ยมันได้น้อยแต่เสาร์มันได้ใหญ่นะครับแต่มันได้ช้า2 ปีครึ่งเนี่ยแช่อยู่เลยครับ ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับแต่ดาวจันทร์เนี่ยมันว่าแป๊บๆมันก็ไปจากเรานะนะครับดังนั้นจึงหมายถึงการสะสมเราต้องสะสม โชคลาภตัวนี้ไว้แต่ว่าการที่มีโชคลาภเราไม่สามารถควบคุมได้หรอกว่าจะต้องเก็บสะสมไว้นะเรื่องแต้มบุญเนี่ยอะไรเงี้ยครับมันทำยากนะครับแต่เอาเป็นว่าคนราศีกันอย่างน้อยก็ลาภปากแหละมีคนซื้อของมาฝากนะครับอะไรประมาณนี้ ทีนี้ ส่วนราศีมังกรเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ พอได้ลาภมันหนักเหมือนกับการแบกกระสอบข้าวสารเนี่ยมาถึงความอุดมสมบูรณ์เหมือนที่คุณถือเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์สมมติว่าเราแบกข้าวสารไปบนหัวคือความอุดมสมบูรณ์มันเหนื่อยมันหนักไหมครับกระสอบข้าวเนี่ย มันก็คือหนักฉันใดก็คือดาวเสาร์ให้คุณฉันนั้นเลยครับให้อะไรแบบนี้แต่ไม่ใช่ตัวเรานะแต่หมายถึงว่าเปรียบเทียบให้ฟังว่าคนราศีกันเนี่ยได้แป๊บๆเล็กๆแล้วก็มันก็หมดไปแต่คนราศี ถ้าใครได้โชคลาภมันอย่างราศีมีนเนี่ยคือคู่ของคุณนี่แหละได้ ราศีมังกรเป็นโชคลาภดังนั้นเนี่ยเขาจะหมายถึงเหมือนแบกข้าวสารไปข้างบนนะครับกว่าจะได้ก็ช้าก็นานแต่คุณเนี่ยได้โชคได้ลาภได้ไวมากเลยอย่างน้อยก็คือเสน่ห์นะครับเพราะดาวจันทร์หมายถึงเสน่ห์นะดังนั้นเนี่ยคนราศีกันเนี่ยแสดงออกอะไรมาก็แบบ น่ารักน่าเอ็นดูคนแบบผู้ใหญ่ก็ชอบก็แบบว่า แบบรักใคร่เอ็นดูดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ สวยหล่อนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่หมายถึงว่าสวยหล่อกันส่วนใหญ่นะคนลัคนากันจะชอบเป็นดารานะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าจุดเกิดอยู่ที่ไหนมันมี3ฤกษ์มีตั้ง9นวางนะครับมันก็แล้วแต่คนว่าเกิดในฤกษ์ไหนเกิดในนวางไหนถูกไหมครับ ประมาณนี้เท่าที่ผมเห็นนะ ใครเกิดหัสตะภูมิปาโลอ่ะจะหน้าตาดีที่สุดแขนขาจะเรียวยาวที่สุดแต่ว่าถ้าใครเกิดโจโรเนี่ยโอ้โหค่อนข้างอวบเลยครับผมเห็นหลายคนเลยแบบลัคนากันจะอวบอย่างเช่นเชาเชาขออภัยที่เอ่ยชื่อนะครับเขาก็ไม่ได้รูปร่างเพรียวบางนะครับถูกปะแต่ว่าผมดูดวงส่วนตัวมาหลายคนเนี่ยก็มีคนทั้งอวบก็มีคนไม่ได้เหยียดนะแต่หมายถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นบางคนถามว่าแขนขาเรียวงามตรงไหนอ่ะทำไมฉันยังอวบยังตันอยู่เลยเนี่ยนะครับก็เพราะว่า อาจจะเกิดต้นราศีหรือปลายราศีนะครับอย่าง อดีต นายกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็คือคนที่เกิดลัคนากันแต่ว่าอยู่ปลายราศีนะครับอยู่จิตราเทศาตีฤกษ์นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่สูงยาวเขาดีหน้าตาดีก็ไม่นะครับแต่ว่าเป็นคนเก่งและฉลาด วงเล็บแกมโกงด้วยเพราะมีดาวราหูมาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับกัมมะเนี่ยมันอยู่มีมฤตยูเนี่ยมันก็หมายถึงการติดคุกนะครับแต่ว่า เขาก็ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีเก่งนะครับการติดคุกหมายความว่าเขาเฉียดคุกอะครับแต่ว่าเขาถ้าเขาจะกลับมาเขาก็ต้องติดคุกก่อนอย่างเงี้ยครับก็คือประมาณนั้นแหละเห็นหรือยังครับว่ามันหนีไม่พ้นเหมือนคล้ายๆกับ ขุนแผน คล้ายๆกับขุนแผน เจ้าเสน่ห์เจ้า กลอุบายนะครับคือพูดง่ายๆว่าขุนแผน มีวิชาพิเศษกว่าคนอื่นเขาอย่างเช่นทำลูกกอกจากรกเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นเกี่ยวข้องกับพวก ไสยศาสตร์นิดนึงเพราะว่าในดวงเขามีนะครับแล้วเขาก็มีดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือน น่าจะกัมมะนะถ้าจำไม่ผิดก็เหมือนกับ นายกอดีตนายกคนนี้เหมือนกันนะครับก็ติดคุกเหมือนกันนะครับมีเกณฑ์ว่าคือคุณแผนเขาติดคุกไปแล้วแต่ตัวเขาอะ มันเป็น ที่หมายถึงว่า มีเกี่ยวข้องกับเฉียดคุกอะครับแต่ว่าเขาถ้าเขากลับมาเขาต้องติดคุกก่อนอะไรแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันมีดวงที่แบบว่าประเทียบกันหมายถึงว่า กระทบกันสามารถรู้ได้เลยว่าคนนี้เข้าเกณฑ์แบบนี้ อะไรแบบนี้ครับอย่างเช่นใครที่เกิดเหตุเพศภัยร้ายๆเนี่ยถ้ามีราชาโชคหนึ่งตัวก็รอดแล้วครับอะไรแบบนี้เหมือนนางมโนราเห็นไหมครับดวงก็จะไปคล้ายกับนางมโนราแทนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่เอาเป็นว่า เรารู้เยอะมันก็ดีอ่ะการพยากรณ์ก็เลยจะกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ หน้าใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบมีดวงตัวอย่างขึ้นมาและผูกเป็นวรรณคดีนะไม่ใช่ของจริงเพราะว่าเขาห้ามเอาคนจริงมาทำเขาต้องใช้ของคือหมายถึงว่าต้องรู้นิสัยเขาทั้งหมดถึงตั้งดวงได้ไงครับถ้าเรารู้นิสัยของคนยังไม่เสียชีวิตเลยแล้วเราจะรู้ยังไงว่าบั้นปลายของคุณเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยของคนที่จะมาทำเป็นดวงนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะผูกไว้อย่างทศกัณฐ์ผมก็รู้อยู่ลัคนาพฤษภอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเผ่าพงวงยักษ์ทำให้ทุกอย่างสูญสิ้นก็คือราศี กรกฎนะครับ ขออภัย ต้องเป็นสิงห์สินะครับเพราะว่าราศีสิงห์คือภพพันธุของราศีพฤษภเนาะโอ้การตัวเองเป็นราศีพฤษภยังงงเลยโอเคก็หมายความว่าเผ่าพงวงยักษ์เนี่ยนะครับก็ต้องสูญสลายเพราะ นั่นแหละนะครับตัว เขาเองเนาะ ก็คือพูดง่ายๆว่าไปต่อกรกับเทพตอนแรกอะเป็นนนทุกใช่ไหมครับที่แบบล้างเท้าให้เทวดาเนี่ยแล้วก็ ก็เลยแบบไปพูดกับพระนารายณ์บอกว่า หรือพระ พระวิษณุเนี่ยนะก็หมายความว่าแบบร้องทุกข์แบบว่าโดนอย่างนู้นโดนอย่างนี้โดนดึงผมอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เขาเรียกว่าผิดใจกันแล้วก็เลยบอกว่าขอสาปให้พระแบบว่า จะให้ตัวเองเนี่ยตายด้วยฝีมนุษย์ไม่ใช่เทพ ปรากฏว่าท่านก็ต้องแปลงกายจำแลงกายแบบเป็น พระรามถูกไหมครับไปปราบทศกัณฐ์ที่อวตารมาเป็นแบบโอ้โหแล้วเขาจะต้องมีแบบ มหากาพย์คือทำไมมี10กร10มืออย่างเงี้ยครับ10มือ10หน้านะครับ10พัก10กรเนี่ยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะต้องยิ่งใหญ่และจะต้องแบบโดนมนุษย์ธรรมดาฆ่าไม่ใช่เทวดาเพราะว่าท่านเป็นเทวดาไงถูกไหมครับท่านเป็นเทพดังนั้นเนี่ยไม่สามารถฆ่าเขาได้แต่คนที่สักฆ่าเขาได้คือธรรมดาคนธรรมดาก็เลยกลายเป็นว่าจำแลงแปลงกายอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็นางสีดาก็คือพระแม่ลักษมีนั่นเองที่คือชายาของพระองค์นะครับที่ลงไปร่วมทุกข์ด้วยนะครับร่วมสุขด้วยเนาะประมาณนี้ครับก็เป็นต้นตำรับของคำว่าสีดารามเรื่องนิยายเนี่ยนะครับประมาณนี้โอเคก็แค่นี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน EP หน้าเนาะแต่มันจบซีรีส์นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ